สวัสดีครับ เพจพ่อบ้าน Scrambler นะครับ ก็คือ โปรแกรมที่จะไปขี่ที่สนามกันก็จะทำของเล่นเอาไปใช้ในรถสักหน่อย ตัวนี้เป็น เซ็นเซอร์จับ แรงโน้มถ่วงและอัตราเร่งนะครับ ก็ work ละ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นี่ตอนนี้คือมันอยู่เฉยๆนะครับ อยู่เฉยๆเนี่ยค่ามันก็ จะนิ่งๆนะ ตอนนี้เขียนเขียนโปรแกรมเอาไว้โชว์ มุมเอียงกับ ความเร่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลอง test ดู นี่มุม พอหักทางนี้ครับเห็นไหมมุมเปลี่ยน หักทางนี้สมมติเลี้ยวโค้งทางนี้ มุมก็เปลี่ยน เทไปข้างหน้านะครับ เทไปข้างหลัง ก็มีความเร่ง สามแกน ก็เป็น ของเล่นครับ เดี๋ยวเอาไป เทสที่สนามกัน ทำเป็น prototype สนุกสนุกครับผม โอเคขอบคุณครับ